อืมอืม อืมแล้วเดินนี่ ใช่ไหมอ่าอันนี้นะทางหงายเบี้ยนี่ที เนี่ยระหว่างเนี้ยอย่าไปเดินตัวนี้ฮะแพ้ อ่า เดินตัวที่มันไม่น่าเดินอ่ะผมยังว่ามันเหลือเชื่อเลย คือเดินตัวนี้ฮะ ที่ไม่แพ้ แต่เป็นรูปที่หนียากนะ ถึงบางคนรู้แค่สามสี่เก้าบางทีไปหลุดหลุดก็อาจจะแพ้อีก นะทางนี้ก็มานี่ ใช่ไหมอ่ะทีนี้เบี้ยหงายเนี่ย ถ้าหนีตรงนี้แพ้เลย อ่ะเดี๋ยวผมทำรูปแพ้ให้ให้ดูก่อนนะว่ามันแพ้ไงดูหลบมาที่ปุ๊บท่านลุกนี่ เห็นไหม อ่าพอเข้านี่พระท่านท่านก็ย่อตาเดียวชนะหมด เห็นไหมครับ ทีนี้พอท่านหลบมานี่ปุ๊บเขาจะเบี่ยงมานี่ ท่านแพ้ละ เม็ดท่านตายตัวหนึ่งไปไหนก็ตาย เห็นไหมพอท่านลุกก็เข้าไปกินเลย นะ ถูกไหมครับ พอท่านหนีมาตรงนี้ถ้าเขาอยากกินฟรีง่ายเขาจับนี่ก็ฟรี อะไรฟรี อันนี้คือรูปแพ้นะฮะ ครับเดี๋ยวย้อนกลับไปดูอีกทีนะครับ